ครับผมอยู่กับมิกหมีฮะวันนี้พามาดูปั๊มเบรก
ของ
นะครับของ ZONTES เราเองนะครับสาเหตุหนึ่งในสาเหตุแล้วกันนะครับของที่ในกลุ่มเพื่อนๆชอบบ่นกันว่าผ้าเบรกหมดไวหรือว่าอะไรแบบใช้แป๊บๆทำไมผ้าเบรกหมดแล้วนะครับบางคนไม่กี่พันโลก็หมดแล้วนะฮะ อย่างแรกเลยต้องบอกว่า ปั๊มเบรกเนี่ยมันเป็นระบบแบบไฮดรอลิกนะครับคือต่อให้คุณจะกำแบบเอามือไปแช่ไว้คอเบรกไว้นะฮะอย่างที่เคยได้เห็นกันเลยแล้วกันเอายกตัวอย่างนะครับขับรถตามรถ automatic เนี่ยส่วนมากจะเห็นเลยว่าไฟท้ายกดค้างไว้แดงเกือบทุกคันนะครับนั่นคือมือของคุณเนี่ยไปคอเบรกไว้บางคนคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนิดเดียวนะครับนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมกำให้ดูกำแบบนิดเดียวยังไม่ถึงคลิกของปุ่มเขาเลยนะครับเดี๋ยวรบกวนกำให้หน่อย กำแบบนิดเดียวเลยนะค่อยๆกำแบบแค่นั้นเลยนะแล้วคุณมาดูที่ตัวลูกสูบปั๊ม ลองดูนะครับกำให้หน่อยฮะเห็นไหม แค่นิดเดียวเลยยังไม่ทันถึงคลิกเลยลูกสูบมีการขยับตัวดันผ้าเบรกแล้วและในกรณีที่ผ้าเบรกมันอยู่เนี่ยเห็นไหมมันอยู่ลักษณะเนี่ยติดกับตัวสูบเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่เวลาที่คุณขยับตัวปั๊มเนี่ยตัวลูกสูบมันก็ดันผ้าเบรกไปด้วยแต่โอเคด้วยแรงเฉื่อยของรถหรือว่ากำลังของรถเนี่ยทำให้ผ้าเบรกมันจับไม่อยู่อยู่แล้วนะครับจนกว่าเราจะกำจนถึงขั้นแบบโอเคในระยะที่ผ้าเบรกมันจับกับจานเบรกได้นะครับอันนั้นคือในกรณีตัวอย่างแต่ในกรณีที่กำไม่ถึงคลิกเลย เห็นไหม ขยับแรงมากขึ้นนะครับขยับเข้ามามากขึ้นอันนี้คือเบรกเริ่มทำงานแล้วแต่กว่าจะถึงจุดนี้นะครับบางคนคอเบรกไปตั้งเป็นระยะกี่โลแล้วนะทำให้มันเกิดสภาวะผ้าเบรกหมดเบรกเฟดนะครับอะไรต่างๆนานานะก็วิธีการใช้งานง่ายๆก็คืออย่าเอานิ้วไปคอเบรกไว้วางไว้เฉยๆก็พอนะครับบางคนเนี่ยเกี่ยวไว้เลยไม่รู้จะเกี่ยวไว้ทำไมอันตรายนะครับถ้าเบรกหมดไวเบรกอาจจะเฟดเบรกอาจจะร้อนพอถึงเวลาที่จะใช้เบรกจริงๆเนี่ยมันเบรกไม่อยู่นะครับบางคนว่าเบรกหมดไม่กี่พันโลเนี่ยหมดแล้วนะครับประมาณนี้นะพยายามฝึกไว้นะครับอย่าเอามือไปคอไว้นะฮะหรือว่าถ้าเอาต้องจำเป็นจะวางก็คือวางเฉยๆอย่าไปเกี่ยวไว้นะครับประมาณนะครับขอบคุณครับผม